สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมกรารัตน์ สินสุเมธกุลค่ะ
และผมนายธีรพัฒน์พรหมจันทร์ครับ วันนี้พบกับเราสองคนในช่วงชวนคิดชวนคุย กับประเด็นมาตรการความปลอดภัยของนักเรียนในการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือ เนตรนารีของสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียนครับ
เราได้รับเกียรติจากดร.ที ภวังคนันท์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และดร.วรัญญพรชาลีลักษณ์ผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรขอเรียนเชิญพบกับทั้งสองท่านได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรา มาพบกันในรายการชวนคิดชวนคุยนะครับ ซึ่ง สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เราคงจะคุยกันเรื่อง ของเกี่ยวกับลูกเสือแล้วก็กิจกรรมในการเข้าค่ายนะครับ รายละเอียดพวกนี้ผมขออนุญาตนำเรียนพวกเรา ที่ทั้ง ที่เป็นครู ทั้งน้องๆนักเรียนที่เป็นลูกเสือและเนตรนารี ทั้งผู้ปกครองแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมนี้ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ในหลวงรัชกาลที่ 6 ของเราเนี่ย ได้พระราชทานการลูกเสือไทยไว้ให้ กับพวกเราเพื่อการพัฒนาเด็ก และเยาวชนให้เป็นพลเมืองดี ซึ่ง กระบวนการลูกเสือทำกันมานานมาก แล้วก็ เป็นกิจกรรมที่ สนุกสนาน ระหว่างผู้ใหญ่กับเด็ก แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เกิดเรื่องราวดีๆ เกิดความผูกพันระหว่างครู นักเรียนกันอย่างมากมายตลอดมา อย่างยาวนาน สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาล ปัจจุบันนะรัชกาลที่ 10 ของเรานะครับ ซึ่งมุ่งหวังให้การศึกษาต้อง วางพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ประการแรกก็คือการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองนะครับ การมี พื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมเป็นประเด็นที่ 2 ประเด็นที่ 3 คือการมีงานทำแล้วก็มีอาชีพ ประเด็นที่ 4 คือความเป็นพลเมืองดี จะเห็นว่าความเป็นพลเมืองดีเนี่ยเป็น keyword สำคัญของการสร้างเด็กๆของไทยที่จะดูแลประเทศต่อจากพวกเรา รัฐบาลปัจจุบันก็รับสนองพระบรมราโชบายเหล่านี้ออกมา แล้วก็ มีการขับเคลื่อนนะครับ โดยกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็น กระทรวงหลักที่รับเรื่องราวเหล่านี้มา ภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่าน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล แล้วก็ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ทีมบริหารกระทรวงให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างคุณภาพของนักเรียนทั้งด้านร่างกายจิตใจและสติปัญญาเหล่านี้เป็นอย่างยิ่ง นะครับ โดยสพฐ.ในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานขนาดใหญ่นะครับ ที่ดูแลการจัดการเรียนการสอนของเด็กจำนวนมาก ที่อยู่ในความดูแลเนี่ยนะครับ ซึ่ง เขตพื้นที่การศึกษาของประถมศึกษาเขตหนึ่งของทุกจังหวัดก็ยังเป็น หน่วยที่ เป็นเขาเรียกเป็นสำนักงานลูกเสือจังหวัดด้วย นะครับ เราเองก็ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมของลูกเสือและเนตรนารีเนี่ยอย่างต่อเนื่องทั้งใน กิจกรรมที่อยู่ในโรงเรียนและกิจกรรมที่ต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอก ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทางท่าน ธนุวงศ์จินดาและก็ทีมบริหาร นะครับ รวมถึงหน่วยงานหลักของสพฐ.ที่มีภารกิจในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ ก็คือสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียนเนี่ยได้มีการทำความเข้าใจมีการสื่อสารแล้วก็มีการทำงานกันต่อเนื่อง นะครับ วันนี้ กระบวนการลูกเสือทั้งหมดเนี่ยนะครับภายใต้สำนักงานเสือแห่งชาติเนี่ยนะครับ มีทิศทางในการทำงานเนี่ยจุดสำคัญเนี่ยโดยอยู่ในมาตรา 8 ของพรบเสือพ.ศ. 2551 เนี่ยนะครับอยู่ 5 ประเด็น 1. ให้มีนิสัยในการสังเกตจดจำเชื่อฟังและพึ่งตนเอง 2. ให้ซื่อสัตย์สุจริตมีระเบียบวินัยและเห็นอกใจผู้อื่นนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษคือ empathy อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ 3. ให้รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์เพื่อสาธารณประโยชน์ 4. ให้รู้จักการทำการฝีมือและฝึกฝนให้ทำกิจกรรมต่างๆตามความเหมาะสม ซึ่งอันนี้จะเห็นว่าเรามีลูกเสือช่อสะอาดลูกเสือบรรเทาสาธารณภัยอนาคตก็อาจจะมีลูกเสืออื่นๆอีกที่จะช่วยให้เด็กๆมีความรู้ความสามารถหลายๆด้านในการ ใช้ชีวิตนะครับประเด็นที่ 5 คือให้ รู้จักการรักส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรมและความมั่นคงของประเทศชาติซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งที่ลูกเสือจะต้องรักษาจารีตประเพณีทั้งจารีตประเพณีของลูกเสือเองนะครับซึ่งมีความมั่นคงและยั่งยืนมาอย่างยาวนานรวมถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยทั้งหมดแล้วก็วัฒนธรรมย่อยของแต่ละท้องถิ่น ซึ่งลูกเสือต้องเรียนรู้และรักษาไว้นี่คือความสำคัญของกิจการลูกเสือที่อยู่ในประเทศไทย ดังนั้นกระบวนการเข้าค่ายกระบวนการทำงานของกิจการลูกเสือเนี่ยจึงมีความสำคัญที่จะต่อยอด วัตถุประสงค์เหล่านี้ให้เกิดผลในทางปฏิบัติ วันนี้ ก็เป็นรายการชวนคิดชวนคุยก็เลยมาหา หรือมาแชร์ข้อมูลกันในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยของนักเรียนในการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีนะครับซึ่ง เดี๋ยวสักครู่เนี่ยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยท่านดร.วรัญญพรชาลีลักษณ์ท่านผู้อำนวยการสำนัก พัฒนากิจกรรมนักเรียนเนี่ยนะครับ จะเป็นผู้มาเล่าแลกเปลี่ยนกับพวกเราในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยที่ ขออนุญาตว่า ท่านจะเล่าทั้งเรื่องของนโยบายจุดเน้นของสพฐ.นะครับต่อด้วย แนวทางในการดูแลเรื่องความปลอดภัยซึ่งจุดเน้นเนี่ยก็จะเรื่องจุดเน้นเรื่องลูกเสือและจุดเน้นเรื่องความปลอดภัยด้วยก็จะอยากให้พวกเราได้รับข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ประมวลแล้วก็นำไปปรับใช้เพื่อให้ ลูกหลานเราได้รับ สิ่งดีๆและพร้อมทั้งมีความปลอดภัยด้วยในตัว ก็เชิญฟังประเด็นแล้วก็อยากให้ท่านได้มีส่วนร่วมด้วยการสื่อสารย้อนกลับมาหาเราในทาง inbox ของรายการนะครับเพื่อจะดูว่า เรามีสิ่งที่ แหลมคมจะแลกเปลี่ยนกันอย่างไร ผมคิดว่าเราน่าจะมีกรรมการอยู่แล้วชุดหนึ่งที่จะมีรางวัลให้พวกเราด้วยนะครับถ้า inbox ข้อความใดที่โดนใจแล้วก็ถูกใจกรรมการก็ฝากพวกเราได้ติดตามและเอาใจใส่เรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องงานที่เราทำกันอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำกันด้วยความสนุกสนานเข้มข้นและมุ่งประโยชน์ของเด็กๆเป็นสำคัญครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านรองทีภวังคนันท์รองเลขาธิการกพฐ.และสวัสดีท่านผู้ชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐ.ค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียน ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอม2ที่โรงเรียนทุกโรงเรียนจะมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คือการเข้าค่ายลูกเสือพักแรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเดินทางไกล กิจกรรมรอบกองไฟ หรือว่ากิจกรรมเข้าฐานอื่นๆนะคะ ความปลอดภัยให้กับนักเรียนของเราเป็นส่วนสำคัญค่ะ ในส่วนของสพฐ.เองเรามีการดำเนินการแจ้งทางเขตพื้นที่ไปแล้วในมาตรการในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันอีกครั้งนะคะว่าเราต้องมีมาตรการอะไรบ้างเพื่อความปลอดภัยของลูกๆนักเรียน และให้การเข้าค่ายพักแรม มีความสุขสอดรับกับนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ที่ว่าลูกเสือทำดีทำได้ทำทันที และเรียนดีมีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี 2567 และ 68 นะคะที่เกี่ยวข้องกับลูกเสือเนตรนารีของเรานะคะในเรื่องของการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัตินะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนากิจกรรมผู้เรียน โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในเรื่องของการทำประโยชน์ ในเรื่องของการ ทำจิตอาสานะคะแล้วก็ทำความดีด้วยหัวใจ รวมถึงเรามีการสร้างภาวะผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือเนตรนารี แล้วก็ผู้บำเพ็ญประโยชน์และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่นๆค่ะ เรามาดูมาตรการกันนะคะว่าในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยนะคะสำหรับการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีนะคะว่าในแต่ละจุดเราต้องมีอะไรบ้างในส่วนของมาตรการความปลอดภัยของการเข้าค่ายเนี่ยค่ะอันดับแรกเลยเราต้องมีการขออนุญาตหน่วยงานต้นสังกัดให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการนะคะว่าด้วยการพานักเรียนและนักศึกษาไปนอกสถานที่พ.ศ. 2562 และระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการพานักเรียนนักศึกษาไปนอกสถานที่ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2563 ค่ะ สำหรับสถานที่ที่จะต้องใช้พักแรมในการเข้าค่ายลูกเสือนะคะเราจะต้องมีการจัดการปฐมนิเทศเพื่อให้ แจ้งระเบียบปฏิบัติการใช้สถานที่นั้นๆแล้วก็ปฏิบัติตนให้ขณะอยู่ในสถานที่ ที่พักแรมนะคะรวมถึงสถานที่พักแรมจะต้องมีความสะอาดปลอดภัยและก็จัดที่พักแยกระหว่างลูกเสือและเนตรนารีให้เป็นสัดส่วนนะคะสำหรับเนตรนารีเนี่ยค่ะจะต้องมีผู้กำกับหญิงที่จะต้องดูแลแล้วก็ร่วมพักด้วยนะคะ สำหรับการจัด น้ำต้องมีความสะอาดแล้วก็สำหรับการบริโภคให้มีห้องน้ำแยกระหว่างลูกเสือและเนตรนารีค่ะ แล้วก็ต้องจัดผู้กำกับในการดูแลรักษาความปลอดภัยต้องไม่นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สิ่งเสพติดอาวุธหรือว่า อุปกรณ์ในการเล่นการพนันทุกชนิดเข้าไปในบริเวณที่พักแรมรวมถึงต้องไม่นำสิ่งของมีค่าจำพวกเครื่องประดับต่างๆหรือว่าอุปกรณ์สื่อสารเข้ามาใช้ในสถานที่พักแรมนะคะ และต้องจัดให้มีหน่วยปฐมพยาบาลรถยนต์ในกรณีฉุกเฉินตลอดเวลา ในการจัดกิจกรรมค่ะต้องให้บุคลากรของสถานศึกษาเนี่ยเป็นผู้จัดกิจกรรมภายใต้การกำกับดูแลของผู้บริหารสถานศึกษา รวมถึงจะต้องให้ตระหนักถึงความปลอดภัยของลูกเสือเนตรนารีเป็นสำคัญด้วยนะคะโดยการงดกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบ กับลูกเสือและเนตรนารี และต้องจัด หลักสูตรให้ลูกเสือและเนตรนารีเนี่ยค่ะเหมาะสมกับเพศและวัยรวมถึงสภาพร่างกายความสามารถสมรรถนะและก็ความสมัครใจด้วยนะคะให้มีการตรวจสอบและทดสอบสถานที่จัดกิจกรรมในทุกๆครั้งค่ะ และจัดให้มีการปฐมนิเทศชี้แจงถึงวิธีการปฏิบัติกิจกรรมทุกครั้งหากว่าเกิดปัญหาหรืออุปสรรคในอุบัติเหตุในการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะต้องให้รายงานหัวหน้าสถานศึกษา หรือว่า ผู้อำนวยการสถานศึกษารวมถึงรายงานเขตพื้นที่แล้วก็รายงานสพฐ.ตามลำดับนะคะถ้าเหตุนี้เป็นอันตรายร้ายแรงให้แจ้งหน่วยงานต้นสังกัดในทันทีค่ะแล้วก็จะต้องขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานอื่นๆที่เป็นภาคีเครือข่ายร่วมกันอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือโรงพยาบาลและหน่วยกู้ภัยที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ สำหรับกิจกรรมที่อาจจะเป็นอันตรายต่อลูกเสือเนตรนารีก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์วัสดุ อุปกรณ์ที่อาจจะส่งผลกระทบถึงสิ่งแวดล้อม เช่นในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า ไม่ทิ้งขยะมูลฝอย และไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะหรือชุมชนค่ะ สำหรับการเดินทางไกลนะคะ ลูกเสือเนตรนารีของเราจะต้องมีกิจกรรมหนึ่งที่จะต้องเดินทางไกล เป็นกิจกรรมที่ต้องให้ลูกเสือเนตรนารีอยู่ในระเบียบวินัยค่ะ และจัดให้มีเครื่องมือสื่อสารประสานงานเป็นการทุกระยะรวมถึงจะต้องมีผู้ควบคุมช่วย มีหน้าที่ในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะ รวมถึงผู้ควบคุมยานพาหนะกำกับพนักงานขับรถจะต้องปฏิบัติตาม กฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการพานักเรียนนักศึกษาไปนอกสถานที่พ.ศ. 2562 ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ลูกเสือเนตรนารีมีก็จะมีทั้งกิจกรรมเดินทางไกลการเข้าฐานต่างๆ การ รอบกองไฟตรงนี้ก็ฝากทาง ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูทุกท่านนะคะ ช่วยกันดูแลในเรื่องของความปลอดภัยให้กับลูกๆนักเรียนของเรานะคะ ในช่วงฤดูการเข้าค่ายลูกเสือและเนตรนารีนะคะ ด้วยความรักความห่วงใยค่ะ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อทำดีทำได้และทำทันทีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ